ให้น้องเสือถ่ายก่อน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆนะ
จุดนี้ก็สวยเนอะเสือเนาะ
ครับผมนะฮะ
คะว่าปู่ปาริจิต
วันนี้เป็นวันขึ้น14ค่ำนะฮะ ทำให้มองเห็นนะลักษณะของปู่ปาริจิตคาบแก้วนั่นเองนะครับผมนะฮะ ตอนนี้พี่เสือก็มาไลฟ์สดนะฮะมาทำคลิปอยู่กับ ย่าหนิงนะครับนี่คือเบื้องหลังของเรานะครับ นะนี่คือกล้องของพี่หนูนาด้วยนะครับพี่หนูนากำลังเดินไปทางนู้นนะครับกล้องพี่หนูนานะกกอกสเตชันกับหนูนาพาไปดูนะ
เบื้องหลังของเราก็พากันปูเสือ
อันนี้กล้องของย่าหนิงนะครับเห็นแสงสีเขียวด้วยนะครับผมนะแล้วก็กล้องของพี่เสือนะฮะเสือพาไปนะฮะสองเครื่องสองกล้องนะฮะ เบื้องหลังการถ่ายทำนะฮะการไลฟ์สดของเราก็คือว่าเรามีเสื่อนะครับทุกคนนะฮะ มีเสื่อมาปูด้วยนะครับ
มีผ้าห่มมาห่มด้วย
นะฮะมีเสื่อมาปูแล้วก็มีผ้าห่มมาห่มปู
ขาดแต่หมอนเนาะเรายังไม่มีหมอน
ขาดแต่หมอนนะฮะเนื่องจาก อากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างหนาวนะครับผมลมก็พัดแรงวี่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 นะครับนี่นะฮะ
อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ
ปีโป้ปีโป้ก็มานั่งอยู่ด้วยนะฮะ <laughs> ใส่เสื้อกันหนาวให้ด้วยนะฮะปีโป้ใส่เสื้อสีขาวนะครับผม
อ้าวทำไมไม่ชัด กล้องย่าเสือ
ตำแหน่งของพระจันทร์ก็ขยับขึ้นไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะฮะจะเห็นว่าเมื่อก่อนนั้น นี่นะฮะตำแหน่งที่เราปูเสื่อคืออยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ขยับตามไปเรื่อยๆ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 ขยับไปขยับมาตอนนี้ก็อยู่ตรงกลางแล้วนะครับผมนะฮะ
ตอนนี้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับนะฮะ
ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วจะขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
สำหรับท่านที่ดูไลฟ์สดอยู่หรือว่า
จะขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
ดูคลิปในช่องอื่นๆอยู่นะฮะนี่คือเบื้องหลังการทำงานของยูทูบเบอร์นะฮะ
ตอนนี้ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
<laughs> อ้าวย่าหนิงทำไมขยับกล้องสูงขนาดนั้นฮะ
อ้าวก็มันขึ้นไปเรื่อยๆย่าหนิงก็ไม่รู้จะหาจุดไหนแล้ว
<laughs> คือต้องแบบอยากให้ภาพสวยที่สุดเพื่อให้ FC ที่อยู่ทางบ้านได้เห็นนั่นเองนะครับผมนะฮะ
ย่าก็จะทำแบบนี้
โน่นนะฮะต้องหามุมไปเรื่อยๆนะฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้ อ้าว
นี่ฮะวิถียูทูบเบอร์นะครับเบื้องหลังนะฮะเบื้องหลังนะครับผมนะครับ นะฮะรอบๆบ้านลุงพลตอนนี้นะครับสว่างโล่งนะฮะ มองไปทางไหนก็สว่างหมดเลยนะครับผมหลังจากที่เรามีการช่วยกันนะฮะติดหลอดไฟรอบ รั้วบ้านลุงเนาะนะครับ นี่นะฮะ
เมื่อคืนนี้ย่าถ่ายเนาะของย่านะสวยเนาะ
สว่างมากนะครับผมมองไปทางไหนก็ สบายตาสบายใจปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องสัตว์มีพิษต่างๆด้วยเนาะนะฮะ
เอาแบบนี้หรือเปล่า
สว่างมากนะครับสว่างจริงๆฮะ
โอ้แบบนี้ก็สวยนะนี่
ฮะ
แบบนี้ก็สวยนะนี่
แบบไหน
แบบนี้
อยู่บนเศียรบ่
อยู่บนเศียร
อ๋อนี่คือไลฟ์จากกล้องย่านิงนะฮะอยู่บนเศียรเนาะนะฮะ อ้าวนี่นะมุมกล้องของพี่เสือก็สวยนะฮะมุมนี้นะฮะ
แบบอยู่บนเศียรนี่ก็สวย นี่
นี่คือเราเห็นในตำแหน่งที่ไม่ได้เป็นลักษณะของการคาบแล้วนะครับ
ใช่
ไม่ใช่ปู่ปริจิตคาบแก้วแล้วนะฮะลักษณะของอยู่บนเศียรนะครับผม
อยู่บนเศียรแล้ว
นะฮะ
ตอนนี้อยู่บนเศียรแล้วนะคะ ชมองค์พระจันทร์องค์ปู่อยู่บนเศียรแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
ก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะ
เราชม สวยแบบนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะนี่
ต่อไปตำแหน่งที่เราไลฟ์สดนะฮะที่คาบแก้วนั้นจะไม่มีแล้วนะครับผมเนื่องจากพระจันทร์ขึ้นสูงแล้วนะฮะ
องค์พระจันทร์อยู่บนเศียรแล้ว
เดี๋ยวจะเปลี่ยนตำแหน่งใหม่เป็นตำแหน่ง
เปลี่ยนมุมแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเปลี่ยนตำแหน่งใหม่เป็นตำแหน่งที่อยู่บนเศียรแล้วนะครับ
เราชอบเปลี่ยนมุม เพื่อนรักเป็น คนนี้
อยู่บน
ผมนะครับ
นะคะชอบเป็นพิเศษนะคะ
เศียรแล้วตอนนี้ นี่ตอนนี้ก็
ย่าหนิงกกอกฝากติดตามย่าหนิงหน่อยเด้อเดี๋ยวย่าหนิงจะท้อนะคะ
นี่ นี่ อยู่บนเศียรแล้วตอนนี้
ฝากติดตามน้องเสือด้วยเด้อค่ะ เสือพาไปและเสือพามานะคะ
นี่นะฮะ
สามารถทำเงินวันละ100 เหรียญนะคะ น้องเสือตั้งเป้าไว้
นี่นะครับผมนี่นะครับผมตอนนี้นะฮะ
ย่าหนิงตั้งเป้าไว้วันละกี่เหรียญ
เพราะว่าตำแหน่งที่คาบนะปู่ปริจิต
ตั้งเป้าไว้บ่
จ้า
คาบนะแก้วไม่มีแล้วนะครับผมเพราะเนื่องจากดวงอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่ดวงอาทิตย์ <laughs> เราพูดผิด
เดี๋ยวตั้งเป้าไว้วันละ5 เหรียญ
ค่ะวันละ5 เหรียญ
นะดวงจันทร์ขึ้นสูงแล้วนะครับผมนะก็เลยลักษณะของตอนนี้ก็คืออยู่บนเศียรแทนนะครับผมนะดวงแก้วลูกแก้วนะอยู่บนเศียรแทนนะครับผมนี่นะฮะแบบนี้นะฮะ
ของหนูนาขอวันละ10 เหรียญค่ะ เหรียญนะคะ 30วัน 300 เหรียญนะคะ 339 ประมาณ 9,000 บาทนะคะ ถึงจะอยู่กกอกได้เนาะ ซอยนี้เด้อค่ะซอยเบิ้งคลิปเบิ้งโฆษณาเห็นนี้เด้อค่ะเด้อพอได้เก็บเหรียญซอยกันจ้า
เสือ ได้จุดไหนเสือ จะได้บ่
ไม่เสือเอาบนเศียร
เดี๋ยวเอาบนเศียรใช่
เดี๋ยวเอาบนเขียนเหรอขอทำ
ย่าก็จะเอาบน
ใช่
มุมต่อนะคะเพื่อน
เศียร
อ้าวกลับมารอบนี้
ได้ไหม
สวยงามนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
พี่หนูนานอนไปใหม่สิ
นอนลงเลยใช่ไหม
นอนลงเบื้องหลังเบื้องหลัง
เดี๋ยวกล้องหนูนาเดี๋ยวหนูนาจัดใหม่นะคะ
โอ้ยดูเบื้องหลังนะทุกคนนะครับ
ยังไม่ได้มุม
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวได้เห็นไลฟ์ยาก็จะลงแล้วนะคะ
เบื้องหลังการทำงานของยูทูบเบอร์นะฮะเพื่อให้ได้ภาพสวยมุมสวยให้กับ
ไลฟ์ยาก็
FC นะทุกคนนะครับ ดูพี่หนูนานะครับ
หัวก็ยังไม่ได้สระหมัก
โอ้ยทุ่มทุนมากเลยนะพี่หนูนานะอ่ะ
ครีมมา ยังไม่ได้มุมอีก
ยังไม่ได้มุมอีกเหรอฮะ
ค่ะ นี่จะได้แล้ว
ยาหนิงต้องนอนยาหนิงต้องนอนเหมือนพี่หนูนาไปเลยครับ
นี่
เอานอนเลยบ่
ต้องนอนถึงจะได้มุมสวย
จะได้มุมสวยเอาพากันนอนเลยเนาะ
โอ้ย โอ
โอ้
้
ย
ย
ตอนนี้ปู่ปริจิตนะฮะดวงจันทร์จะลอยขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับผมก็เลยจะไม่เห็นการคาบแก้วแล้วนะครับ
จะนอนเลยบ่ปู เดี๋ยว
ก็จะเห็นเป็นลักษณะของ
จะนอนแล้วนะคะ
หามุมหามุมเดี๋ยวนะคะฝากไว้ก่อนนะคะกล้องหนู
ดวงจันทร์ที่อยู่บนเศียรปู่
นอน
นานะคะ
ปาริจิตแทนนะครับ
ก่อนนะคะ
กล้องไลฟ์สดหนูนายังหามุมอยู่นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงหนูนาถ่ายคลิปก่อนนะคะ
ผมนะ
อะไรกันเลยกระเป๋าก็พอกระเป๋า
ใจเย็นๆนะคะพี่น้องนี่ง่ายได้แล้วก็จะลงนะคะ ได้แล้
ได้แล้วบ่ได้แล้วจุดแล้ว
วกำลัง
เดี๋ยวพี่เสือจะพาไปดูมุมไกลนะครับ
เสือ
นะมุมไกลถ้าหากเดินไปอยู่บนสะพานนะจะเป็นยังไงนะทุกคนนะครับ นี่นะฮะถ้าเดินมาอยู่บนสะพานก็จะเห็นแบบนี้แทนนะครับผมอีกแบบหนึ่งเนาะนะครับ นี่ก็จะเป็นมุมสูงไกลๆเลยนะฮะ
ดูเบื้องหลังนะคะ จบที่เบื้องหลัง
ลมหนาวพัดแห้งหอมดอกสะแบงที่ภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาคราใด หัวใจฉันสั่นสะท้าน โอ้ มุมนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะนะฮะ เดี๋ยวพี่เสือจะเดินไปอีกมุมหนึ่งนะทุกคน เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆ
ได้ไหม
หลังรั้วบ้านลุงพลนะตรงนี้นะฮะ ไฟสว่างมาก
ได้มุมแล้วค่ะ
นอนชมพระจันทร์เห็นไหมคะ
นี่นะฮะอันนี้คือจุดตำแหน่งตรง
นอนชมพระจันทร์
หลังรั้วบ้านลุงพลนะครับ
นอนแล้วโอ้ยสวยว้าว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 สวยสวยสวยว้าวสวยเหลือเกินสวยจริงๆ โอ้โห
เดี๋ยวจะลองซูมดูนะครับซูม
มีคนข้างล่างก็มีแสงไฟด้วย โอ้โหสวยจริงๆแล้วก็เป็นสีฟ้า สีฟ้าสีฟ้าก็มีสีเขียวก็มีว้าวสวยสวยสวย โอ้โห นี่นะเอ้ยมานอนชมเลย
เอ้า กล้องหนูหน้าก็เป็นจังซี่
โอ้ยกล้องหนูหน้าก็เบิดแล้ว เบิดบอก
กล้องหน้าก็เป็นจังซี่
โอ้โห โอ้ยจะหลับแล้วนะนี่เดี๋ยวหลับแล้วนี่
กล้องหนูหน้ารีบุต ไม่ใช่รักเหรอ
นอนชมพระจันทร์แล้วนะคะตอนนี้
โอ้โหนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณท่านนะคะที่
เดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ช่องกกอก
ทุ่มนี้
เบื้องหลัง
5 ค่ำแล้วบอกให้
<laughs> ของย่าหนิงกับพี่หนูนานะฮะ
สวัสดีค่ะมาบอกโอ้
บอกพอ ไม่สนุกก่อนจะนอนเดี๋ยวหลับไม่นอนหลับ
สวยงามค่ะสวยงามนะคะ
นี่นะฮะเบื้องหลังการทำงานของยูทูบเบอร์นะทุกคนนะเพื่อให้ FC ได้เห็นภาพสวยมุมสวยนะฮะ ถึงกับนอนไลฟ์สดนะครับ
โอ้สวยสวยสวย
นอนเฝ้าจอนอนขยับกล้องนะฮะ ไม่ง่ายเลยกว่าจะได้ให้ทุกท่านได้เห็นภาพสวยๆงามๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ
นอนแล้วคะนอนแล้วคะ
ว้า ว สวยมากเลย
โอ้ของพี่เสือสวยมากเลยตอนนี้นะครับผม
เอ้าเหรอหรือว่าของพี่สวย
ตอนนี้นอนแล้วค่ะ
นะของเสือพาไปสวยที่สุดนะฮะ
นอนชมแล้วนะคะตอนนี้นอนชมแล้วค่ะ
ของเสือพาไปสวยที่สุดการันตีนะการันตีนะครับ
กล้องหนูนาสะดุดแล้วนะคะพี่น้องตั้งกล้องใหม่ก่อน
โอ้นี่นะฮะวิธีการทำงานของเรานะฮะ FC จะได้เห็นความสวยงามผ่านช่องเนาะนะครับ
สร้างขนาดไหน
ลงทุนขนาดไหน
ลงทุนขนาดนี้แล้วก็ช่วยดูโฆษณาช่วยดูคลิปให้หน่อยเด้อ
โอ้ ย ช่วยดู
ค่ะ
FC นะฮะ
โฆษณาช่วยดูคลิปให้ด้วยนะคะ
ค่ะอย่าลืมนะคะดูคลิปดูโฆษณาให้หน่อยนะคะ
ลงทุนขนาดนี้แล้วนะฮะ
นอนเฝ้าองค์ปู่แล้วนะคะวันนี้นะคะเขาจะม่วนเขาจะสนุกอะไรเราก็สนุกพอเรา อยู่นะคะตอนนี้
เป็นความสุขของกะทิเราเนาะ
เป็นความสุขของพวกเรานะคะ
ได้ถ่ายทอดให้ญาติเราได้ถ่ายทอดให้
นอนชมวิวนะคะ ขอขอบคุณนะคะ
เราได้ถ่ายทอดให้ทุกท่านทั่วโลกได้ชมเนาะใช่ไหมเสือ
599 โอ้ใช่
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ
อีกสองวันหนึ่ง
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้จะยิ่งสวยกว่านี้อีกนะฮะ
ค่ำ หนึ่งค่ำสองค่ำก็เห็น
เพราะพรุ่งนี้เป็นวันขึ้น15ค่ำนะฮะ
จะกลมมาก
เนาะ
จะกลมโตเปล่งนะฮะ
ใช่ มาจองที่เด้อ
งามกว่าเดิมนะ
มาจองเลยใช่ไหม
ใครมาจอง
พี่เสือจะมานั่งจองตั้งแต่บ่าย 2นะพรุ่งนี้นะฮะ
โอ้ เหรอ งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า
จะเอามา จะเอาเสื่อมาปูไว้นะครับ
หมายไว้นะบอก
ฮะ
ผ้าห่มด้วย
โอ้ยค่อยหมายไว้แต่เดี๋ยวนี้เลย
<laughs>
<laughs> ไม่ได้นะเสือ
ฮะ
เสือจะหมายไม่ได้
ไม่ได้บอก
ทำไมรู้ไหม
เพราะ
ไม่ได้อะไรเพราะย้ายไปเรื่อยๆย้ายไปเรื่อยๆเสือจำไม่ได้เหรือ ถ้าเสือหมายเสือต้องอยู่ตรงนั้นเลยเด้
<laughs>
เสือไม่ได้ย้ายนะ
โอ้
ถ้าหมายไม่ต้องย้ายเนี่ย้
โอ จะอยู่ตรงนั้นที่เดียวเลยนะแต่พวกเราไม่ได้เพราะเราจะย้ายไปเรื่อยๆ
พี่นิกไปไหนอะพี่นิก
เพราะว่าตำแหน่ง
ฮะกอลัมพี่นิกไปไหน
ที่พวกเราคุกอยู่นี่เป็นดินทรายนะคะเป็นดินทราย
เห็นพี่นิกไหมกอลัม
ดินทรายผสมปูนเนาะ
ตำแหน่ง ใช่ตำแหน่งของ
ก็เลยไม่สกปรก
อ่ะปีโป้เห็นพี่นิกไหมปีโป้
ไอ้
พี่นิกไปไหนอะ
ระดับต้องย้ายไปเรื่อยๆนะคะ
ฮะไปเดินเล่นเที่ยว กันที่ไหนมา
ย้ายไปเรื่อยๆนะคะ
มืดป่านี้แล้วฮะ
เนาะ เอ้า
ไม่ต้องลงไปปีโป้ขึ้นมา
ก็มัน แบตเตอรี่เบิร์ดเลย
มันมืดแล้วขึ้นมาอ้าวอ้าวอ้าวห้ามไม่ฟังอีกอ้าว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 ขึ้นมา
หรือเปล่าเนาะ
อ่ะลงไปแล้วห้ามไม่ฟังเลย เห็นความทุ่มเทของยูทูบเบอร์สายลุงพลแต่ละท่านแล้วก็ต้องช่วยกันนะฮะเข้าไปรับชมคลิปให้ดูนะให้ด้วยนะครับผมจะได้มีรายได้นะครับผมนะฮะเพราะว่าไลฟ์สดนั้นรายได้จะน้อยน้อยนะครับ ยิ่งถ้าติดเหลืองคือแบบ นะน้อย น้อยยิ่งมากกว่าพี่นิกไปไหนมาฮะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูค่ะ
ย่าหนิงพี่นิกจะมานอนด้วยหลบพี่ให้พี่นิกนอนด้วยหน่อย
มาโอ้
ขยับขยับขยับให้พี่นิกนอนด้วยอ้าว
นะคะสวัสดีท่านนะคะ
<laughs> จะไปไหนจะไปไหนครับ
นี่หนูนา
จะไปไหนครับ
ช่องกกอกสเตชันนะคะเป็นแอดมินช่องกกอกสเตชันแล้วก็เป็นแอดมินช่องตัวเองนะคะช่อง
พี่นิกจะไปไหนมันมืดแล้วไม่ต้องลงไป
นาพาไปดูค่ะคืนนี้พามาดูปู่
ไม่ต้องลงไปครับไม่ต้องลงไปมันมืดแล้ว
ไม่หมดไปไหนนะ
ปาริจิตนาคากับ
ไม่ต้องลงไปไม่ต้องลงไปนู่นไปนอนกับย่าหนิงป่ะ ไปนอนกับย่าหนิงป่ะ
4 ค่ำค่ะจะเรียนอยู่นั่นเอง
ไปนอนกับย่าหนิงป่ะตรงนู้นน่ะไปไปนอนบนเสือไป
พรุ่งนี้ดวงกลมโตนะคะพรุ่งนี้เจอกันอีกนะคะตอนนี้ย่าหนิงหลับรอแล้วนะคะ
ไป <laughs> จองที่เหรอ
ย่าหนิงจองที่ไว้รอพรุ่งนี้
มาพี่นิกมาเล่นทรายตรงนี้พี่นิกมา
โอ้ยหลับ
เล่นทรายตรงนี้ดีกว่า
ทำไมถึงแบบอากาศเย็นดีนะหลับไป
อากาศเย็นดีนะย่าหนิงนะ
แต่ละคน
เลย
หนาวก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะเพราะว่าเราอยู่ต่ำ
พูดรู้เรื่องมากบอกให้มาทางนู้น ให้มาทางนี้ไปทางนู้นเอาเอา
ไม่หนาวนะคะ
เอา
ลมนะคะพี่น้องลมมากเลย
อย่าลงไปอย่าลงไปมันมืดแล้ว
มีที่เดียวที่นี่นะคะประเทศไทยทั้งโลกและโลก
อย่าลงไปขึ้นมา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 
โลกใช่ไหมย่าหนิง กกอก only นะคะบ้านลุงพล only
โอ้ยลมแรงลมแรง
โอ้ยลมแรงลมแรง
โอ้ยลมหนาวลมหนาวลมหนาว
ตอนนี้ถ่ายทอดกัน
โอ้นี่นะฮะลมหนาวพัดแรงมากทุกคนนะครับ
ตอนนี้ถ่ายทอดกันอยู่3 คนเท่านั้นนะคะ ย่าหนิงกกอกนะคะ
โอ้ยหนาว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 ลมพัดแรงมาก
ช่องเสือพาไปเสือพามาหนูนาพา
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว
ถ่ายทอดสดกันแค่นี้นะคะ ช่องหนูนาแบตเตอรี่ไปแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วถ่ายแต่ช่องกกอกสเตชัน เรียบร้อยแล้ว
ของใคร
ของอันนี้คอยโหลดวิดีโออยู่ ของข่อยนี่แหละมันโหลดวิดีโอ
644แล้วค่ะ เข้ามากดให้ย่าหนิงด้วยย่าหนิงมาเฝ้าถ่ายองค์ปู่สวยงามให้ FC ดูนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้
อ้าว
แค่
ก็ได้
โอ้
ให้อยู่
นะคะตอน
ยพี่นิก
เราก็มีกำลัง
นี้นะคะ
มาทางนี้มาทางนี้พี่นิกมา
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราก็จะมาเฝ้าองค์ปู่
มาเล่นกับปีโป้ทางนี้มาพี่นิกมา
พรุ่งนี้มะรืนนี้ยังดูได้อยู่นะคะ
นี่มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้ที่สว่างสว่างจะไปทำไมที่มืดมืดเนี่ยฮะ
เราต้อง เสือมาอีก
เราจะจองที่ตั้งแต่บ่าย 2 มา
ได้คักกว่าเหมือนจะเก้าอี้ เก้าอี้ไม่ได้มันต้องเป็นเสือ
เสือบอกว่าจะจองที่แต่บ่าย 2
เสือน่ะ เสือจะมาจองที่แต่บ่ายสองโอ้
ถึงตี 2
ถึงตีสอง
จ้ะ
อ้าวฉี่โชว์ซะแล้ว โอ้โห
โอ้เลยบอกเสือ
ไอ้นิก
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอ้
สวยงามมากค่ะหนึ่งเดียวในโลกนะคะพี่น้อง